สวัสดีครับปู่
เจริญพร
นมัสการครับผม
เจริญพร
มื้อนี้ล่าสุดเนาะครับ
ค่ะ
หวยลาว
เข้า
เข้า
เต็มเต็ม
เต็มๆเลยครับ
สามงวดติด
ที่ปู่เว้าความฝันแล้วก็ ปล่อยมาสองหางเนาะ
ค่ะ
21 12กับ02 เข้าสองหาง
ค่ะ เต็มเต็ม
เต็มๆเลยบัดนี้เป็นงวดที่สามซ้ำเนาะที่ลูกเดินทางมานี่เป็นงวดที่สามที่ลูกเดินทางมาถึงนี่บัดนี้
ค่ะ
อยากให้แบบว่า สำหรับคนที่เพิ่น มีโชคมีลาภเนาะก็อยากให้แบบว่าเขาสิได้ติดตามแนวทางต่อไปแต่ว่าก็ได้อัปเดตข่าวล่าสุด
ค่ะ
นี่คือ ตัว ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้
ค่ะ ปู่ขอนแก่น
ปู่ขอนแก่น
ปู่ทินขอนแก่น
ปู่ทินนะครับปู่ทินกรขอนแก่นปู่ที่เขาใส่ให้ฉายานามเพิ่นว่าในช่องว่าปู่ขอนแก่น เข้ามาแล้วสองงวดนี่คืองวดที่สามล่าสุดนี้อัปเดตล่าสุดเมื่อกี้นี้หวยลาวเข้าไป
งวดที่สาม ค่ะ เต็มเต็ม
เต็มเต็ม2112เนาะครับเนาะ
ค่ะ
บัดนี้อยากให้ปู่ย้ำอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ หม่องที่ คือโดมเนาะโดมหม่องภูมิที่เพิ่นมาเข้าฝันนะครับปู่
ภูมิค่ะ ค่ะ
หม่องโดมนั่นน่ะตอนนี้มันก็เป็นหน้าฝนเนาะโดมนั่นปู่หม่องใต้ต้นโพธิ์ที่มีพระพุทธรูปตรงที่ลูกได้อัพคลิปไปให้นั่นเพิ่นตากฝนเนาะเขาก็สิให้
ค่ะ
ทุกคนที่เพิ่นอยากร่วมทำบุญ
ค่ะ
กับปู่ได้มา แล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาเฮ็ดนำกันสำหรับผู้ใดที่ได้โชคได้ลาภจากปู่ขอนแก่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่เป็นงวดล่าสุดนี้เป็นงวดที่สามครับผม
ที่สาม ค่ะ
อยากสิให้ปู่เว้าอีหยังสักหน่อยหนึงเกี่ยวกับภูมิวัดเนาะปู่
มันนานบ่มี YouTube บ่มีผู้ใดมาสัมภาษณ์ทีเดียวคือเข้ามาตั้งแต่09ก็เต็มๆใจ73ก็เต็มๆนี่งวดที่สามมันมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งวดที่สามอีก
เข้า เต็มๆบ่มีกลับเลย
ค่ะ
เพิ่นก็อยากเพิ่นก็มาบอกเพิ่นก็อยาก <coughs> ให้เฮ็ดหลังคาให้เพิ่นน่ะเพราะว่าเพิ่นก็ตากฝนตากแดด
อ๋อ
คันหมู่ลูกมีผู้ใดมีได้มันก็มาซอย งวดหน้าก็หาเที่ยเพิ่นให้อีกเพราะว่าเพิ่นให้มาเพิ่นบ่ขึ้นบ่ลง
ก็ถือว่า
ค่ะ
ตรงๆเลย
ภูมิดีเนาะปู่เนาะ
เพิ่นอยากบอกมาแต่โดนแล้ว
ภูมิดีเพิ่นซอยหนุนซอยข้ามก็คือว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะสำหรับ คลิปช็อตนี่ก็ฝากให้คนที่ได้ติดตามเนาะครับนี่คือ
งวดที่สาม
ภาพ งวดที่3ครับผมอัปเดตล่าสุดครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับช่องอัศวินแล้วก็
ดาวรุ่งเรืองค่ะ
ดาวรุ่งเรืองครับผม